But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, any time, you gotta know for you I'll fight.
<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย MR.TAEZA Gamer TV นะครับ ก็มาต่อกันในเกม Dead Trigger ทู นะครับ หายไปตั้งนานเพราะว่าโบไมเซนผมมีปัญหานะครับ ก็เลยต้องไม่ได้แคสมาตั้ง สี่ห้า วันละ ใช้เวลาเยอะหน่อย เริ่มเลย เสียงให้ดัง มาไม่มีอะไรบ้าง ถ้าโฆษณาที่ขึ้นเมื่อกี้มันเกี่ยวกับอะไรก็ถ้ารู้ก็บอกผมด้วย โพสต์มาใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะเล่น Daily Job ก่อนนะครับ เพิ่มตังค์ให้เรื่อยๆเลยอืม
Here I come.
แน่ๆมาถึงก็แหลกเลย
Thanks.
อืมยังไม่ตาย ยังไม่ตายยิงก็ยังโบกมืออีก
Great.
ยังโบกมืออีก คิดว่ามึงเป็นขาล็อกหรือไงฮะ เป็นขาล็อกก็โบกมืออะฮะอยู่ไหนอีกฮะ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก บังคับยากมากๆ ชนะแล้ว เนี่ยแหละครับ ง่ายดาย เพิ่มมาเป็น พันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ไอ้ทาก้านี่ก็ไม่ปลดล็อกสักทีอะไรของมันวะ เกือบจะเลเวลห้าแล้ว มามามาเล่นเล่นภารกิจต่อ อืม ต่อกับภารกิจเราเลย
All right, let's roll.
อ่า จำได้ดีด่านนี้เราต้องหาน้ำมัน ให้ครบ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีให้ยิงเหรียญสงสัยหมดไอ้นี่มันละมั้ง
Hold on.
ปลดโปรโมชั่นละมั้ง เอ๊ะอะไรเนี่ย
Thanks. I'll take that.
โอ้ยดังไปดังไปดังไป ลดหน่อยลดหน่อย โอ้โห
Are you hungry?
โอ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว ตอนนี้เราอย่ามัวยิงผี เราต้องเติมน้ำมันก่อน จะแหลกทำไมนักหนาวะ แน่ยางยางยางยังจะแหลกอีก
Hold on.
ภาพแบบว่ามันไม่ลื่นเลยอะครับ มันไม่ลื่นเลย มันไม่ลื่นเลย
Great.
แน่ มันไม่ลื่นเลยอ่ะ มันไม่ลื่นเลยอะไรเนี่ย สองนัดตาย <laughs> ตาย ผมจะไม่เสียเวลายิงผี
Oh, next one.
ขอสักหน่อยเหอะไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้ว โอ้โห
Thanks.
โคตรแหลกเลยมหาแหลกเลยเนี่ย แหลกโคตรพ่อโคตรแม่ ถามจริงถ้ากู ถ้ากูไม่ได้แคสเกมป่านนี้แม่งแหลกชิบหายไว้วอแล้วมั้ง อืม อืม
What do we have here?
นี่แหละฆ่าแบบง่ายดายแต่ต้องเสียดายระเบิดนิดนึง
Stay down.
โถรำคาญว่ะ เสียระเบิดตั้งหลายลูก บ้านก็ไม่ได้รวยระเบิดนะเว้ย ถ้ามาเสียระเบิดตั้งหลายหลายหลายลูกเนี่ย ลิ้นกูนี่พันกันหรือไงวะพูดห่าอะไรมันแบบแบบ ลิ้นรั่วไปหมด ผ่านแล้ว จิ๊บจิ๊บ อืม ขี้มูก ได้ตังค์ครบหมื่นแล้ว แล้วก็เลเวลห้า แล้วก็ดูหนังแป๊บหนึ่ง ชอบมาโฆษณาอยู่เรื่อยเลย อะไรวะ Crisis Action ชึบ โอ้ โนด อ้าว ต้องรออีกแล้ว ก็จะขอ ตัดคลิปจนกว่าด่านจะปลดล็อกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อเลยครับ Got your six อืม เวลาอันยาวนานแค่สิบเก้านาที กว่าๆมันช่างนานยิ่งกว่าชั่วโมง ถัง
Here I come.
ด่านนี้แล้วใช่ไหม แงว ไม่จำเป็นต้องเน้นหัวแล้ว แต่ก็ต้องเน้นอยู่ดี เพราะผมเกลียน
Keep covered.
เฮ้ย
I need help.
ไม่โดน เคลียร์ไปทางไหนกันดีวะ มาเยอะชิบหาย เฮ้ย ทะลุสอง เอาไอ้สัตว์ยิงผิดที่
Keep me covered. Keep me covered.
<laughs> เสียงตลก Keep me covered. เอาไม่โดนเลย แม่งเอ้ย ผ่าน ยิงขอสักนัดดิ ขอสักนัดดิ ขอสักนัดดิ ผ่านแล้วครับ ผ่านไปได้ด้วยดี ถึงจะได้ตังค์มาน้อยแต่ ค่าประสบการณ์ก็เยอะ โอ้ย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ อยากได้ละเกิน ปืนอะไรที่แรงๆเนี่ย ก็จะขอจบคลิปนี้ก็จะไปต่อกัน part ที่สี่นะครับ ไล่มึงจะมาทำไมกูยังพูดไม่จบเลย รอไปก่อน ตัดคลิปไปเลยแล้วกัน อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะไปต่อกัน part ที่สี่ ก็ขอจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้ามีแนะนำให้ผมเล่นเกมอะไรก็โพสต์มาใต้คลิป คลิปอะไรก็ได้ครับ โพสต์มันเลยเพราะว่าผมมีเวลาอ่านเยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ